แม้พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเสด็จสู่สวรรคาลัยแล้ว แต่ทุกเรื่องราวที่พระองค์ทรงทำไว้ยังคงเป็นของขวัญล้ำค่าของพระสกนิกรชาวไทยตลอดมาดังเช่นเรื่องเล่าจากแดนใต้สุดปลายด้ามขวานของประเทศไทยซึ่งเล่าไว้โดยว่าที่ร้อยโทดิลกสิริวัลลภล่ามภาษามาลายูประจำพระองค์ ว่าที่ร้อยโทดิลกเริ่มถวายงานในหน้าที่ล่ามภาษามาลายูตั้งแต่ปีแรกที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จพระราชดำเนินแปรพระราชฐานไปประทับณพระตำหนักทักษิณราชนิเวศเพื่อทรงประกอบพระราชกรณียกิจเยี่ยมเยียนราษฎรในจังหวัดนราธิวาสเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบหก หน้าที่ล่ามภาษามาลายูทำให้ว่าที่ร้อยโทดิลกมีโอกาสตามเสด็จถวายงานอย่างใกล้ชิดทุกครั้งที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จทรงงานในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และได้ประจักษ์ถึงพระราชจริยวัตรน้ำพระราชหฤทัยและพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้เกินคณานับทุกครั้งแต่มีครั้งหนึ่งที่ว่าที่ร้อยโทดิลกประทับใจมากที่สุดก็คือครั้งที่พระองค์เสด็จไปที่วัดโต๊ะโมะจังหวัดนราธิวาส รู้ตั้งแต่กลางคืนแล้วว่าจะไปไหนแต่จริงๆเวลาเสด็จปกติเราจะไม่รู้ล่วงหน้าไปใหม่ๆจะไม่รู้แต่หลังๆท่านจึงบอกตอนไปตามโครงการจะบอกล่วงหน้าแต่ก็ไม่มากมักจะรู้ที่โต๊ะอาหารตอนตีหนึ่งตีสองท่านจะบอกว่าวันพรุ่งนี้จะไปไหนท่านเสวยดึกเพราะกว่าจะกลับมาจากการเยี่ยมราษฎรก็สองทุ่มสามทุ่มกว่าจะเช็ดหน้าเช็ดตาออกมาก็สามทุ่ม คำกล่าวนี้ทำให้ทราบว่าเวลาทรงงานในพื้นที่ในหลวงรัชกาลที่เก้ามิได้เสวยพระกยาหารตามเวลาปกติหากการเยี่ยมเยียนสอบถามทุกสุขราษฎรของพระองค์ยังไม่เสร็จสิ้น ไม่ต้องสงสัยเลยว่าพระองค์ทรงตรากตรำพระวรกายเพื่อพระสกนิกรของพระองค์เพียงใดร้อยโทดิลกได้เล่าต่อไปว่า วันนั้นออกจากนราธิวาสทางอำเภอตากใบ อำเภอโกลกอำเภอแว้งอำเภอสุขิรินพอถึงหมู่บ้านไอติมุงมีสามแยกทางตรงเป็นสะพานเหล็กแต่สะพานหายยกขึ้นมาอยู่บนถนนชาวบ้านบอกซุงเก่าๆลอยน้ำมาช้อนสะพานขึ้นมาบนถนน อีกทางซ้ายมือไปบ้านโนนสมบูรณ์สะพานไม้ก็หายไปเพราะน้ำได้พัดไปฝนตกบนภูเขาน้ำท่วมเร็วจะไปต่อก็ไม่ได้แต่พระองค์ตั้งใจมากตั้งแต่กลางคืนว่ามีงานหลายอย่างที่จะไปสำรวจเรื่องชลประทานทำนบฝายน้ำล้นอ่างเก็บน้ำแต่ไปไม่ได้ก็หมดเลย ทหารได้กราบทูลว่าเสด็จกลับเถิดพระพุทธเจ้าข้าเพราะไปไม่ได้แล้ว ท่านบอกว่าเขาลำบากนะเราต้องไป ทหารก็นิ่งไปคงคิดในใจจะไปอย่างไรไม่มีทางไปแล้ว ในหลวงรัชกาลที่เก้าส่งให้วิทยุถามว่ามีประชาชนมาหรือยัง วิทยุตอบมาทันทีประชาชนมาเยอะแล้วมาตั้งแต่หกโมงเช้าตอนนั้นเวลาสิบโมงครึ่งโดยประมาณพระองค์ว่าถ้าประชาชนอยู่เพราะรอเราเราก็ต้องไปให้ได้ ทรงใช้สติทรงคิดท่านประทับขึ้นบนรถทุกคนกลับขึ้นรถหมดส่วนผมนั้นเฉยไปก็ดีไม่ไปก็ไม่เป็นไร ในขณะที่นั่งอยู่บนรถผมนั่งรถคันเดียวกับท่านผู้หญิงสุประภาดาเกษมสันต์ราชเลขานุการในสมเด็จพระพันปีหลวง สักพักมีวิทยุมาเรียกว่าพี่หญิงพระเจ้าอยู่หัวรับสั่งว่าให้รถของพี่หญิงนำร่องนำหน้าลุยน้ำไปก่อน ท่านผู้หญิงหันมาถามผมว่า คุณดิลกทราบไหมว่าเป็นเสียงของใครนั่นละเสียงสมเด็จพระนางเจ้า ท่านผู้หญิงถามผมว่าผมกล้าไหมไม่มีทางเลือกแล้วอย่างไรก็ต้องไป น้ำเชี่ยวและลึกท่านผู้หญิงก็ให้ขับรถลงไป ผมชมคนขับรถถ้าลงไปตรงๆรถคว่ำพลิกได้น้ำก็เชี่ยวมาก ต้องไปเลนซ้ายกระแสะไปพอเจอน้ำตื้นหน่อยจึงข้ามไปได้แล้วก็ต้องกระแสะต่อไปอีกกว่าจะเจอทางขึ้นจากแม่น้ำ พระเจ้าอยู่หัวทรงขับรถยนต์พระที่นั่งเองผมหันกลับไปมองข้างหลังบางทีน้ำจมกระโปรงรถยนต์พระที่นั่ง เหตุการณ์นี้แสดงถึงความรักความผูกพันที่ทรงมีต่อประชาชนและงานทรงตั้งพระทัยว่าจะไปต้องไปให้ได้ผมถือว่าวันนั้นเป็นวันปาฏิหาริย์ที่ไปได้ไม่เกิดเรื่องไม่เกิดอุบัติเหตุถ้าลงหลุมนิดหนึ่งรถพลิกไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้น ถามว่ามีพระเจ้าแผ่นดินที่ไหนในโลกที่จะยอมเสี่ยงอย่างนี้ จากเหตุการณ์นี้ทำให้เห็นว่าประเทศไทยเรามีพระเจ้าแผ่นดินที่รักประชาชนมากกว่าพระองค์เองเสียอีก ยอมที่จะบุกป่าฝ่าดงเพื่อมาทำให้ราษฎรอยู่เย็นเป็นสุขถึงแม้หนทางจะยากลำบากหรือมีอันตรายเพียงใดแต่พระองค์ท่านเสด็จไปทุกที่ที่มีความเดือดร้อนเพื่อไปมอบของขวัญอันล้ำค่าให้แก่ปวงประชาของพระองค์